ก็กราบสวัสดีท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กันใน การเปิดกล่องของ Infestation นะฮะ ก็อยู่กันในBURNING BOX นะฮะ ก็ อยู่กันในช่วง ได้ก็ดีฮะ เสียก็ซวยนะครับ <laughs> เป็นช่วงใหม่ของผมนะครับ ก็จะมาเปิดกล่องอะไรเล่นๆนะครับ ก็นี่ก็เป็นวันที่ 31 นะครับ ก็เป็นวันสิ้นปีนะครับ ก็ สละ GC เก่านะครับ เอาของใหม่เข้ามานะครับ ในตัวเรานะครับ ก็นะ จะมีของก็นี่ครับLS Burning นะครับ ก็ ยิงแล้วไม่พังง่ายนะฮะ โจกโตะนะครับ Burning บวก 20 damage ไม่พังง่ายนะครับ พังช้าลงนะฮะ ส่วนFMG 9 นะครับ ก็บวก damage 3 เพิ่มความแม่นยำ แล้วก็ถึกนะครับ ไม่แตกง่ายอ่ะนะ ส่วนไฟฉายนะครับแหม Ferrite Burning นะครับ ก็ บวก เอ้ย ไม่ใช่บวกดิ damage คูณ 2 นะครับ ตีเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็จะเป็นของที่เหลือก็จะเป็น นี่เรียกอะไรผมจะไม่ได้ละ น่าเป็น TTC Sport สักอย่าง นี่ก็กากคิลเลอร์ กระทงบอม สตาร์แน็ก60 วอเตอร์บูม แฟตแบงค์ ก็เป็นโล่เมดคิดนะครับ ว่าไป โอเค เปิดอะไรดีกว่า ผมมี 2,000 GC นะครับ โอเค จะเปิดไหม เปิดดิ รออะไร ปึ๊บ อะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย โห สตาร์แน็ก60 เอามาทำไมเนี่ย เปิดอีก โอ้ โล่ ทำไมเนี่ย เปิดอีก ปึ๊บ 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 จะได้อะไร เอ้ย โอ้โห ไม่เงย ขอดีๆ ขอดีๆ สักครั้งเถอะวะ เอ้ย โอ้โห เอ้ย อันนี้ยังดีครับ เก็บสะสมนะครับ โอเค ถือว่าดีนะครับ คืออะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่สตาร์แน็ก60 ลงไปฮะ โอ้ โล เอามาทำไมเนี่ย อะไร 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 โอ้ เยสโด โอเค ถือว่าสะสมครับ ไม่เป็นปัญหาครับ โอ้โห นิดเดียว LS โอ้ จะเปิดได้เฉียดทำไมวะ โอ้โห แฟตแบงค์ เอามาทำไมเนี่ย ต่อไปเป็นอะไร ได้อะไร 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 เฮ้ย โอ้โห เชียวเอล โอ้ย โอ้ ข้างล่างกระทงบอม ข้างล่าง เอ้ย ข้างบนกระทงบอม ข้างล่างโจโกโตะ มึงเล่นกับกูอีกแล้ว เปิดสิ เออ อะไร อะไร เฮ้ย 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 โอ้โห แม่งมาอีกแล้วครับ เยอะเหลือเกินนะเราเนี่ย ขอของดีหน่อยเถอะ โอ้ ฟัก น่าจะเจ๊งนะครับ ดูแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย โอ้โห เฉียด โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย มาดิ ปาด โอ้โห แจม อันนี้ก็คาโจกโตกับ LS นะฮะ มันได้ยากได้เย็นจริง แต่อย่างน้อยก็ เอ้ย กาฮิลเลอร์ แจมอยู่ ถือว่าได้ไม่ยากครับ ไม่เหมือนกล่องของลายเสือนะครับ ลายเสือนี่แม่งได้โคตรยากเลยครับ โอ้โห โล่ อย่างน้อยก็โจโกโตะวะ โจโกโตะ โจโกโตะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห LS โอ้โหได้กระทงบอม เออ ยังดีวะ เกตาสมครับ อะไร เออ โจโกโตะ โอ้โห แจ่มครับ ตอนนี้เหลือ LS อีกอย่างหนึ่งครับ ปึ๊บ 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 เป็นอะไร เป็นอะไร โอ้โห แม่งเอ้ย เม็ดคิด ตอนนี้ GC เหลือเท่าไหร่เอ่ย 1,000 เดี๋ยวเปิดให้เหลือสัก 200 GC แล้วกันนะครับ หรือถ้าไม่พอใจก็เปิดแม่งให้หมดเลยนะครับ <laughs> สละ GC ทั้งหมดครับ มาเปิดนุกๆครับ โอ้ ชิต ไม่มีปัญหา เปิดมาแล้ว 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 ปึ๊บ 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 โอ้ อีกแล้วครับ ประวัติซ้ำรอย ทำไมไม่ลงมาวะ <laughs> ปึ๊บ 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 โล ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ ไฟฉาย โอเค ถือว่าดีครับ ปึ๊บ กูกราบแล้วนะ ให้ LS กูหน่อยเถอะ เฮ้ย LS โอ้ LS เย็ดเค โอ้โหย โอ้ย ขอบคุณมาก โอ้ย กู อิ่มอิ่ม โอ้ย โอ้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ โอ้ คือแบบ ชิลแล้วครับ ได้ LS มาชิลแล้วครับ โอ้โห โอ้โห โจกโตะครับ แจม อือหือ โล โอ้เย่ คือ แบบได้ LS มาแล้วฮะ คือไม่มีปัญหาแล้วฮะ โอ้โห ยิ้มกิ่มเลยครับ โอเคครับ ก็จะเปิดให้เหลือสัก200ครับ แค่นี้แหละครับ ได้ LS มาครับ ฝันเป็นจริงแล้ว เปิดกล่องนี้ครับ เพิ่งได้ของ Very Rare ครับ แบบ Very Rare จริงๆอะ เป็นครั้งแรกเลย ไม่คิด แหม คิดว่าจะให้อีกสักกระบอก กระทงบอมนะครับ เก็บไว้นะครับ ชอบสะสมครับ โอ้ เอ้า what โอเคครับ ก็โอเค ได้อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย โอ้โห บัตเตอร์บูม โอเค อีก2กล่องสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ อะไร อะไรเอ่ย โอเค TTE Sport นะครับ เมดคิด กล่องสุดท้ายนะครับ ต้องเปิดล่า ต้องค่อยๆล่าครับ ตามสูตรครับ ตามสูตร เล่นเป็นงานวัดเลยครับ โอ้โอ้ หลุด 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 ปัก ของดี ของดี โอ้โห ลงมาแล้วได้ med kit เหลือเท่าไหร่เอ่ย200นะครับ โอเคก็สำหรับการเปิดกล่องนะครับ Burning Box นะฮะ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ